ตอนที่ สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ชื่อตอนว่าม้ามืด เหตุการณ์ที่สุดยอดของจักรพรรดิอย่างพวกเทียนชิงเย่ถูกสังหารนั้นยังคงเป็นที่พูดถึงไม่พัก แต่ว่าเนื่องจากดินแดนแห่งเซียนนั้นกว้างใหญ่เกินไป ขุมอำนาจที่อยู่เบื้องหลังทั้งสี่คนจึงยังไม่ลงมือทำอะไรในตอนนี้ บางทีกว่าพวกเขาจะเคลื่อนไหวก็คงเป็นหลังจากการประลองศาสตร์ปรุงยาจบลง การประลองศาสตร์ปรุงยาจะเริ่มขึ้นทันทีหลังจากเขตแดนลี้ลับร้อยมังกร เพราะฉะนั้นวันทดสอบจึงถูกกำหนดเอาไว้เป็นสิบวันหลังจากนี้ หลิงฮั่นทำการเก็บตัวฝึกฝนเล็กๆน้อยๆ ภายใต้ต้นวัฏฏะสงสาร การรู้แจ้งเพียงสิบวันก็สามารถกลายเป็นระยะเวลายาวนานได้ ในด้านศาสตร์การปรุงยาของหลิงฮั่นตอนนี้ เขาเจอกับคอขวดแล้ว ประตูสู่การเป็นนักปรุงยาสี่ดาวของเขายังไม่เปิดออกแถมทักษะห้วงจิตปรับแต่งก็ยังติดอยู่ที่ระดับสี่ ซึ่งห่างจากระดับห้าอยู่เล็กน้อย ถึงแม้ระยะเวลาสิบวันจะไม่สามารถทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงได้ แต่การลับคมหอกเอาไว้ก่อนศึกก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไร พริบตาเดียวสิบวันก็ผ่านพ้นไป และวันเปิดม่านการประลองศาสตร์ปรุงยาก็มาถึง นักปรุงยาที่มาร่วมการแข่งขันนั้นมีจำนวนหลายล้านคนด้วยจำนวนที่มากมายขนาดนี้ จึงเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะทำการทดสอบหลอมเม็ดยาพร้อมกัน ดังนั้นในส่วนแรกของการประลอง จึงต้องมีการทดสอบความเข้าใจในศาสตร์ปรุงยาเสียก่อน ในส่วนนี้นักปรุงยากว่าเก้าในสิบส่วนจะถูกตัดสิทธิ์และจะเหลือเพียงนักปรุงยาที่มากความสามารถเท่านั้น แล้วจะทำการทดสอบอย่างไรล่ะ เรื่องนั้นก็ไม่มีอะไรซับซ้อน ในเมืองร้อยมังกรจะมีหินวิถีโอสถที่ถูกสร้างขึ้นโดยปรมาจารย์นักปรุงยาที่ยิ่งใหญ่ตั้งอยู่ หลังจากที่นักปรุงยาชี้นำสัมผัสสวรรค์ของตนเองเข้าไปภายในหิน จิตวิญญาณจะถูกส่งเข้าไปยังโลกจำลอง เพื่อทำการทดสอบ การทดสอบจะถูกแบ่งออกเป็นหลายระดับ ยิ่งผ่านระดับสูงที่สูงขึ้น แต้มที่ได้รับก็จะดีตามไปด้วย หินวิถีโอสถนั้นมีขนาดใหญ่เป็นอย่างมาก ความสูงของมันมีมากถึงร้อยฟุต และก็มีรัศมีความกว้างเกินกว่าห้าสิบฟุตเมื่อใครบางคนทำการทดสอบเสร็จสิ้น ผลลัพธ์ก็จะปรากฏขึ้นบนแท่งหิน ซึ่งนักปรุงยาคนใดที่ทำแต้มได้สูงสุด ติดสิบอันดับแรกของประวัติศาสตร์ อันดับที่ปรากฏก็จะอยู่บนแท่งหินไปตลอดกาล อู่จื่อซุยกับเซี่ยเล่อจางจะเริ่มทดสอบกันไปหรือยัง ใครบางคนเอ่ยถาม ยัง ใครบางคนก็ส่ายหัว ดูนั่นมีใครบางคนผ่านระดับที่เจ็ดแล้ว ใครอีกคนอุทานออกมาแล้วก็ชี้นิ้วไปยังหินวิถีโอสถ หลิงฮั่นเบนสายตามองตาม และพบว่าคลื่นแสงเจ็ดสายบนหินวิถีโอสถได้ส่องสว่างขึ้นมา และสลายไปอย่างรวดเร็ว นี่น่าจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในตอนนี้สินะ น่าจะเป็นเช่นนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอัจฉริยะคนไหนกันแน่ ทุกคนกวาดสายตามอง แต่ว่านักปรุงยาที่กำลังเอื้อมมือไปสัมผัสกับหินวิถีโอสถนั้น มีจำนวนอยู่อย่างน้อยหนึ่งร้อยคน ซึ่งพวกเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าใครเป็นคนผ่านการทดสอบระดับเจ็ด แต่หลังจากผ่านไปครู่หนึ่ง คนผู้หนึ่งก็ลุกขึ้นยืนและหัวเราะด้วยท่าทางภูมิใจ พี่ชายกัง ท่านผ่านที่ระดับเท่าไหร่ ใครบางคนด้านข้างเอ่ยถาม ฮะ เป็นระดับที่สูงมาก ชายคนเดิมก็หัวเราะ หรือว่าจะเป็นพี่ชายกังที่ผ่านการทดสอบระดับเจ็ด คนในตอนแรกถามต่อ ว่าไงนะ รอยยิ้มของชายที่ถูกเรียกว่าพี่ชายกังแข็งค้างทันที เพราะความยากในการทดสอบที่เขาผ่านได้คือระดับสี่เท่านั้น ความยากระดับนี้คือผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมที่ดีที่สุดของเขาแล้ว เพราะงั้นเขาจึงหัวเราะออกมาอย่างภาคภูมิใจ แต่กลับมีใครบางคนผ่านระดับเจ็ดได้อย่างนั้นหรอ ผู้คนรอบข้างก็ปล่อยเสียงหัวเราะออกมากลับกลายเป็นว่าคนผู้นี้ปล่อยไก่ทำให้ตัวเองอับอายเสียเอง คนที่ถูกเรียกว่าพี่ชายกังรู้สึกขายหน้า จนแทบจะมุดดินหนี ใครบางคนเดินก้าวเข้ามาใกล้ ด้วยการที่คนผู้นี้คือคนของหอโอสถบรรพกาล ทำให้ถึงแม้เขาจะเป็นเพียงผู้ช่วยนักปรุงยา ก็ไม่มีใครกล้าเสียมารยาทต่อหน้าเขา และขยับตัวเปิดทางให้ คนผู้นั้นเดินมาหาพี่ชายกังแล้วก็กล่าวว่า เจ้าผ่านความยากระดับสี่และมีชื่อว่ากังผิงถูกต้องใช่ไหม ใช่ พี่ชายกังกล่าวตอบเรื่องเสียงไร้เรี่ยวแรง อืม ผู้ช่วยนักปรุงยาจดบันทึกลงบนกระดาษแล้วก็หันหลังเดินจากไป หลังจากนั้นเมื่อมีใครบางคนทำการทดสอบเสร็จ ผู้ช่วยนักปรุงยาก็จะเดินกลับมา แล้วก็จดบันทึกผลลัพธ์ของผู้เข้าทดสอบแต่ละคน ผลการทดสอบไม่สามารถหลอกลวงได้ เพราะหอพิธีโอสถมีการประทับของสัมผัสสวรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนเอาไว้ เมื่อนำมาเทียบก็จะรู้ได้ว่าใครพูดโกหกหรือไม่ และใครก็ตามที่โกหกจะต้องถูกลงโทษสถานหนัก โดยหอโอสถบรรพกาล ทันใดนั้นเองจู่ๆก็เกิดเสียงเอะอะขึ้น เพราะมีใครบางคนเพิ่งแจ้งผลทดสอบออกไปว่า ตนเองคือคนที่ผ่านการทดสอบระดับเจ็ดได้ หลินหยงชาง คนผู้นั้นคือหลินหยงชาง ผลการทดสอบของเขาควรจะเป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้ หรือต่อให้เขานำไปเทียบกับการประลองครั้งก่อนๆ เขาก็ยังถือว่าติดอยู่ในสิบอันดับแรก เขาคือใครกัน ทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินชื่อเขามาก่อนเลย ก็น่าจะเป็นม้ามืดในการประลองครั้งนี้แน่นอน ทุกคนพูดคุยกันอย่างตื่นเต้น แต่ละคนต่างตกตะลึงกับอัจฉริยะนักปรุงยาหน้าใหม่ผู้นี้ หลังจากนั้นไม่นาน ร่างของรุ่นเยาว์ผู้หนึ่งก็ก้าวเดินออกมาจากหินวิถีโอสถ ซึ่งทุกคนที่อยู่รอบข้างเขาต่างเผยสีหน้ายำเกรง ราวกับว่าคนผู้นี้เป็นปรมาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ คนผู้นี้น่ะหรือ หลินหยงชาง ใครบางคนกระซิบกระซาบ หลินหยงชางมีสีหน้าเย็นชา เขาเดินผ่านผู้คนไปด้วยใบหน้าที่แน่นิ่งไร้รอยยิ้ม ราวกับไม่เห็นหัวใครอื่นแม้แต่น้อย มีใครรู้พื้นเพของเขาบ้าง ทุกคนก็ส่ายหัวด้วยสีหน้าว่างเปล่า ดูนั่น เซี่ยเลอจางมาแล้ว ใครบางคนตะโกนขึ้นมา และชี้นิ้วไปยังทางเข้า หลิงฮั่นมองตามสายตาทุกคนไป ก่อนที่จะเจอกับชายร่างสมส่วนที่มีใบหน้าหล่อเหลาผมสีดำถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนที่มีร่างสูงโปร่งแต่กลิ่นอายของเขานั้นกลับดูสูงส่งเป็นอย่างมากคนผู้นี้คือเซี่ยเล่อจางนักปรุงยาสามดาวที่บรรลุห้วงจิตระดับสี่แล้วเขาอยู่ห่างจากนักปรุงยาสี่ดาวเพียงก้าวเดียวเท่านั้นเซี่ยเล่อจางไม่หยิ่งทะนงเขาพยักหน้าตอบรับผู้คนไปตลอดทางและเดินผ่านหลินหยงชางไปหนึ่งคนที่มีนิสัยหยิ่งยโสในขณะที่อีกคนมีนิสัยนอบน้อมทั้งสองคนเป็นคู่ขนานที่ขัดแย้งกันมากหลินหยงชางหยุดฝีเท้าชั่วครู่และใช้หางตามองเซี่ยเล่อจางแม้เขาจะไม่พูดอะไรออกมาแต่ดวงตาของเขาก็แสดงออกแล้วว่ากำลังดูถูกอีกฝ่ายอยู่เซี่ยเล่อจางไม่มีท่าทีสนใจใดๆราวกับไม่เห็นหลินหยงชางอยู่ในสายตาเลยเขาเดินมายืนข้างหินวิถีโอสถด้วยรอยยิ้มก่อนที่จะหาตำแหน่งที่ไม่มีใครและเอื้อมมือออกไปสัมผัสเซี่ยเลอจางจะผ่านการทดสอบระดับหกสำเร็จหรือไม่เรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วเขาคือนักปรุงยาที่มีโอกาสบรรลุเป็นนักปรุงยาสี่ดาวมากที่สุด เป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะพ่ายแพ้กับหลินหยงชางนั่นมันก็ไม่เสมอไปหลินหยงชางคือม้ามืดที่โดดเด่นมากระหว่างที่ผู้คนกำลังถกเถียงกันคลื่นแสงบนหินวิถีโอสถก็ส่องประกายขึ้นมาหนึ่งแถวแต่หลังจากนั้นไม่นานคลื่นแสงแถวที่สองก็ส่องสว่างตามมาติดๆนั่นน่าจะเป็นผลลัพธ์ของเซี่ยเล่อจางสินะสมกับเป็นนักปรุงยาอัจฉริยะเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเขาผ่านการทดสอบไปแล้วถึงสองระดับหลังจากระยะเวลาผ่านไปสองชั่วโมงคลื่นแสงแท่งที่สามก็สว่างขึ้นมา